แล้วลองวัดที่ขั้วดูอ่ะ วัดที่ขั้วเข็มขึ้นนะ โอเค ติดนะครับ ควันขโมงนะครับ นี่คือน้ำมันนะครับ น้ำยาแวกดูดอากาศแล้วมาเติมยา ลองใส่ดูนะครับ มาลองใส่แทนหลอดเดิมมันนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ มาดูสภาพนะครับ เครื่องตู้เย็นเล็กๆ อันนี้คือตู้เย็นจิ๋วนะครับ ตู้เย็นจิ๋วเดียว กี่คิวไม่รู้ครับ ก็ยังแพงมาอีกนะครับ เอามีดแซะนะครับปลายมีดเล็กๆเห็นไหมเห็นรูไหมครับ ยิ่งเล็กยิ่งทำยากนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการทำงานมันก็เหมือนเหมือนกับใน ตู้เย็นใหญ่ทั่วไปนะครับ แต่ทำยากกว่านะ ยากแค่ไหนก็ต้องลองดูครับ มาลุยกันเลยดีกว่าครับ ยืมเขามาใช้นะครับ วิชามาร ตีลังกากลับหัว เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดแล้วก็เชื่อมนะครับ เหตุที่ผมไม่เอาพวกกระดาษทรายขัดนะครับ เพราะกระดาษทรายมันจะ อ่า คือมันจะเรียบเกินไปนะครับ ผมเลยต้องใช้แบบ คัตเตอร์แบบขูดๆอย่างนี้ครับ ให้พื้นมันขรุขระ เพื่อเวลาเชื่อมมันจะได้เชื่อมง่ายๆนะครับ เคยลองเอากระดาษทรายขัดแล้วเชื่อมไม่ติดนะครับ วิ่งหมดเลย พื้นผิวมันเรียบเกินไปนะครับ มันไม่เกาะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ เงาเงาขรุขระนิดนึงหยาบหยาบพื้นหยาบหยาบเชื่อมติดไวนะ ไม่เปลืองไอ้ ลูกเชื่อมด้วย โอเคครับ เดี๋ยวไปเชื่อมกันเลย สวยงามนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ผมเช็ครั่วนะครับ พอเราเชื่อมสอนแล้วก็ ลองอัดในโตเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำยาล้างจานแบบเข้มข้นนะครับ ดูว่ามันมี ฟองอากาศออกมาหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะ โอเค ไอ้เครื่องนี้ผมยังไม่ได้ล้างระบบ ก็คือไม่ได้เอา เอฟ สิบเอ็ด เข้าไปในระบบนะครับ ผมจะลองลักไก่ดูนะ เหตุผลที่ผมลักไก่ก็คือ ไอ้ที่มันรั่วมันรั่วอยู่ด้าน อ่า ด้านล่างของตู้นะครับ ของช่องฟิตนะ ส่วนมากน้ำมันจะไม่เข้านะครับ เดี๋ยวต้องลองดู ถ้ามันไม่ได้ถึงจะ ถอดมาล้างระบบใหม่นะครับ ไม่เสียหายนะครับ แต่ถ้าได้ก็ ถือว่าจบไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมา ดูดอากาศก่อนนะครับ ก็จะประมาณสัก ครึ่งหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับ สเต็ปเดิมๆที่เคยทำไว้ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ในตัวนี้ใช้น้ำยา อาร์ หกร้อย นะครับ เหมือนเดิม ไล่ลม ไล่อากาศ แล้วก็ปล่อยน้ำยาเข้าไปเลยนะครับ ปล่อยเข้าไปก่อนนะครับเพิ่งเสียบไฟนะ นะครับ ปล่อยเข้าไปก่อน ประมาณนี้ โอเค ช่วงเริ่มต้นนี่ อาร์ หกร้อย นี่อย่าเพิ่งอัดน้ำยาเข้าไปเลยนะครับ ปล่อยให้มันวิ่งในระบบก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมเข้าไปทีนิดทีนิดนะครับ พอเติมไวโอกาสตันมีแน่ครับ ทำไมผม ทำไมช่างเขาชอบจับนี่มันจะร้อนนะครับ ถ้ามันฉีดน้ำยาดี สแตนเนอร์หรือไดเออร์เนี่ยมันจะร้อนนะครับ จะอุ่นนะ มันจะอุ่นๆหน่อยนะครับ นี่ผมจะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ สักห้าถึงสิบนาทีก่อนเราค่อย เติมยาเข้าไปทีนิดทีนิดนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันจะเย็นหรือเปล่าครับ มาดูตอนนั้นเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันดีกว่า อันนี้ผมเปิดประมาณสักสามชั่วโมงนะ เข็มยังไม่ตกมาที่เลขศูนย์นะครับยังอยู่ในแถบสีเขียวอยู่นะครับอันนี้ถือว่ายังเครื่องยัง ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ยังไม่ตันนะครับถ้าตันนี่เข็มจะตกไปเลขศูนย์เลยนะครับเลขศูนย์
จะเข้าพักรอแล้ว
ดูข้างใน ข้างในก็นี่ครับฟังเสียงนะ อ่าฟังเสียงนี่คือน้ำแข็งนะครับที่ผมลูบๆนะ อ่า อ่าโอเค เย็นดีนะครับ
หากท่านไม่ยอม
ถือว่าเขาเรียกอะไรนะทำระบบแบบลัก
จะรู้ใจ
ลักไก่นะครับ
ยอม
ก็เย็นได้นะครับแต่ต้องดูนะครับว่า อ่าดูเหตุผลว่าทำไมทำได้ทำไม่ได้นะครับ โอเคครับผม อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ พบกับ อี พี ต่อไปนะครับว่าผมจะซ่อมอะไรให้ดูนะครับสวัสดีครับ